แปะชาดีไหม
มันเจ็บไหมคะ
เจ็บอยู่แล้วยิงพวกนี้ยังไงก็ต้องเจ็บ
เจ็บก็แปะก็ได้
แต่ไม่ช่วย
Soon after.
ไม่เจ็บเลยสักนิดแบบว่ามันมันเหมือนว่าพอยิงลงไปแล้วมันไม่ได้แบบเหมือนเข็มจิ้มอะแต่มันเหมือนแบบว่ากระจายปะ
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับอยากเข้าสู่ช่องของพี่หมอโอ๊ตฮะแล้ววันนี้เราอยู่กับ
เจนค่ะ
อ่าเจนเธอทำอะไรอยู่ที่ไหนอะไรยังไงบ้างปัจจุบันนี้
ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะปัจจุบันนี้เพราะว่ายังทำเป็น manager ให้กับทีม e-sport ทาง พับ จี อยู่
อ่านี่ไงใครบอกไม่ทำนี่ก็ทำไงเขาเรียกว่ายังอยู่ในวงการ e-sport
ก็ทำ ใช่แต่มันไม่ได้เป็นแบบว่างานประจำพี่นึกออกไหม
แต่ก็อยู่ในแวดวง e-sport นี่แหละนะฮะเราก็เจอกันตั้งแต่แบบอุ้ยนานมาก
ใช่ ห้าปีได้แล้วว่าหนูนั่งนับเมื่อกี้
ประมาณแบบงาน เอ เอ็ม ดีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เอ เอ็ม ดีคือตอนนั้น
อ่าก็จะเป็นแบบนะรวมพวกสายอินฟลูเอนเซอร์สายนักกีฬา e-sport มาอยู่ด้วยกันนะฮะน้องเจนก็เป็นหนึ่งนักกีฬา
อืม
e-sport เก่า
ใช
มาก่อนแล้วก็ร่วงโรยไปตามกาลเวลา
่ อืมแก่แล้วอ่ะ
เป็นไปได้ฮะเพราะว่าพอยิ่งอายุมากอะ reflex มันจะช้าลงมันจะสู้เด็กๆไม่ได้เว้ย
ถูก ไม่ได้
ถึงอาจจะเก่าเรื่องแผนแต่ reflex มันสู้ไม่ไหว
แบบเฮ้ยคนอยู่ตรงนั้นมือไม่ไปแล้ว
อ่าใช่แต่ว่าไม่เกี่ยวประเด็นนี้ครับประเด็นนี้ก็คือเราจะพูดถึงว่าพอเราอายุล่วงโรยนอกจาก reflex ที่มันลดลงนะครับคอลลาเจนก็ลดลงด้วยเช่นเดียวกัน
ร่วงโรยไปตามวัย
เคยทำอะไรมาบ้าง
หนูเคยทำเอ่อร้อยไหมมารอบหนึ่ง
ร้อยไหมมานะฮะไม่ได้บอกว่าไม่ดีอ่าร้อยไหมยังเป็นสิ่งที่ถกเถียงกันอยู่นะครับจริงๆแล้วอาจจะบอกว่าผลดีมากพี่ยอมรับนะพี่เคยร้อยมาก่อนนะฮะแต่ว่าพี่เลิกร้อยมาประมาณสักห้าปีได้ละ
อืม
มันมีเหตุผลส่วนตัวแต่ถามว่าถ้าใครอยากจะร้อยพี่ไม่ได้ห้ามนะคนไข้ยังสามารถร้อยได้คุณหมออยากจะร้อยก็ยังร้อยได้เพราะในเรื่องของผลลัพธ์ดีมันดีแน่นอนดึงปุ๊บมันยกแน่ๆ
อืม ใช่ คือพอพอไหมเข้าไปปุ๊บหนูส่องกระจกแบบโอ้โห มันไปงี้
อ่ามันยกเลยจริงๆแต่ว่าอันนี้เป็นข้อเสียเชิงระยะยาวให้เรามองก่อนว่าไหมพวกนี้มันคือไหมละลายส่วนใหญ่ทำมาจากพี
ใช่ อืมอืม
ดี เอ นั่นแหละวัสดุ
อ่าอ่าหนูได้ยินอย่างนั้นอยู่
อ่าฮะทีเนี้ยไอ้ไหมพวกเนี้ยมันเข้าร่างกายไปแล้วใช่ไหมนึกถึงพวกไหมที่เย็บท้องเย็บอะไรพวกเนี้ยมันต้องละลายส่วนใหญ่ภายในเจ็ดวันใช่ป่ะแต่มันก็มีอุบัติการนะว่าการที่ไหมพวกเนี้ยมันเข้าอยู่ร่างกายไหมพวกเนี้ยคือ foreign body นะครับหรือว่าสิ่งแปลกปลอมภายนอกร่างกายนั่นเองเมื่อสิ่งแปลกปลอมเข้าภายในร่างกายร่างกายจะมีการสร้างแคปซูลนะครับเราก็จะมีการแบบกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนั่นแหละเดี๋ยวพอไหมพวกนี้มันละลายหายไปมันละลายหมดเลยนะแต่มันจะทิ้งคอลลาเจนเอาไว้ตามแนวของสิ่งแปลกปลอมที่เข้าไป
อืม อืมอืม ก็คือตามแนวไหม
ใช่ถูกต้องมันก็เหมือนกับว่าเอ้ยมีคอลลาเจนถูกสร้างขึ้นมามันก็เลยยึดเอาไว้อยู่อย่างนั้นแล้วคอลลาเจนพวกนี้ก็จะค่อยๆเสื่อมสภาพลงเสื่อมสภาพลงประเด็นอยู่ตรงนี้เว้ยเมื่ออายุผ่านไปมากๆคอลลาเจนถูกสร้างใหม่อ่ะอายุมันใหม่ใช่ไหม
อ่า อืม อืม
แต่มันมีคอลลาเจนโครงสร้างเดิมของเราที่มันยังเก่ามันก็จะเป็นแบบใหม่เก่าใหม่เก่าใหม่เก่านึกออกป่ะตามแนวที่ร้อยเอาไว้ดังนั้นเมื่อ
อ่า วิ่งงี้มันก็เป็นแข็งอ่อนแข็งอ่อนแข็งอ่อนเงี้ยเด็ก
ใช่ตอนนี้จะไม่ค่อยรู้สึกแต่ว่าพอเราอายุมากขึ้นถึงวันที่คอลลาเจนเก่าอ่ะมันเริ่มเสื่อมมันเริ่มหายสลายไปมันก็จะสลายไม่พร้อมกับของใหม่ที่สร้างอยู่แล้วนึกออกใช่ไหมมันเลยทำให้เกิดปรากฏการณ์หน้าเป็นคลื่น
อืม อ่า โอ้ยกลัว
แต่ไม่ได้บอกให้กลัวนะตอนนี้แบบจนก็ไม่กล้าทำแต่หมายความว่าก็ต้องรับความเสี่ยงให้ได้มันไม่ได้มีทุกเคสที่จะเป็นคลื่นแต่มันมีโอกาสเป็นอยู่แล้วและจะไม่ได้เป็นตอนนี้มันจะผ่านไปสักสิบห้าปียี่สิบปีถึงตอนนั้นเราอาจจะไม่นึกถึงไหมละว่าแบบเอ้ยเป็นเพราะร้อยไหมหรือเปล่าทำให้หน้าฉันเป็นคลื่นแต่ตอน
อืม ลืมไปแล้ว
แต่ตอนนั้นอ่ะเราอาจจะจับหน้าตัวเองรู้สึกทำไมหน้ามันเป็นริ้วๆวะทำไมหน้ามันเป็นคลื่นๆวะ
เออเอออ๋อ
อ่า
เออหนูเข้าใจ
นั่นแหละมันก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้พี่หมอตัดสินใจเลิกเลิกร้อยไหมเพราะว่ารู้สึกว่ารู้สึกผิดอ่ะ
เอ้ยหนูก็อ่านอ่านมาแบบว่าบางที่ก็แบบ review ตาม YouTube อะไรเงี้ยกับอ่านมาแล้วเขาแบบบอกแบบนั้นหนูก็กลัวก็เลยไม่ไม่ไปต่อดีกว่า
อ่าอ่าอ่า มันมีมันเป็นมันเป็นไปได้แต่ไม่ได้หมายความว่าให้กลัววิตกกังวลจนไม่เป็นอันกล้าทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีข้อดีของมันดังนั้นถึงบอกว่าการร้อยไหมก็อยู่เทคนิคการร้อยด้วยถ้าเกิดร้อยดีเขาเก็บเขาเก็บดีเขาสามารถยกโดยที่ไม่ต้องใช้ไหมเยอะเน้นนะครับไม่ใช้ไหมเยอะการใช้ไหมยิ่งน้อยอ่ะก็ยิ่งเกิดขึ้นน้อยนึกออกใช่ป่ะดังนั้นก็บอกว่าไปหาคุณหมอที่ช่ำชองแล้วกันแต่พี่ไม่ทำแค่นั้นเองแต่ว่าน้องหมอสาขาพี่ทำนะเออน้องหมอปั๊กกับน้องหมอพิมพ์ที่อุดมสุขทาวน์อินทาวน์ยังร้อยยังร้อยอยู่เพราะเขาเป็นหมอผ่าตัดอยู่แล้วด้วยก็ไม่มีปัญหาหรอกมีอะไรเดี๋ยวเขารอได้แหละ
อ่าใช่ อืม หนูก็ไม่กล้าแล้ว อืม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 จริง
อ่ะทีนี้ถามว่าเราจะแก้ปัญหาไงดีถ้าเกิดสมมุติเราไม่อยากจะร้อยไหมใช้คลื่นเสียงได้หรือว่าอัลตราซาวด์มันเอง HIFU เคยได้ยินผ่านๆไหมคำนี้
เคยได้ยินมาหลายปีที่แล้วแล้วก็เหมือนกับว่าเปลี่ยน generation ปะ
อ่ะแล้วทีนี้ HIFU อ่ะเคยได้ยินอะไรอื่นบ้างไหมที่แบบชอบทำให้ยกหน้าได้ลองถามความเห็นแบบบุคคลธรรมดาก่อน
Ultraformer A
อ่า Ultraformer
Ulthera
Ulthera อ่าได้
Thermage
Thermage อ่าหลายชื่อเฮ้ยคุณคุณหน้าคุณตาใช่ไหมหลายชื่ออันนี้ชื่อเครื่องอะไร
เออ
Liptera อ้าวแม่งไม่ได้เหมือนกับไอ้ที่เราเคยได้ยินมาเลยจะบอกว่าที่พูดมาเมื่อกี้มีอันที่อยู่หมวดเดียวกันและอยู่คนละหมวดด้วยขอแยกออกมาเลยหนึ่งอันคือ Thermage ครับ Thermage เคยได้ยินใช่ไหม
อ่ะ ใช่
Thermage นึกถึง thermal thermal คืออุณหภูมิความร้อนใช่ไหมพวกนี้มันใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า
ความร้อน
monopolar อาร์ เอฟ อาร์ เอฟ ย่อมาจาก Radio Frequency ชื่อเขายาวเลยถ้าจะให้เรียกชื่อยาว
อืมอืมอืม
monopolar R monopolar Radio Frequency ยาวไหม
ไม่ไหว
เออเขาเลยเรียกสั้นๆเป็นชื่อ Thermage นั่นเอง
อ่า
อ่าซึ่งจริงๆแล้ว Thermage คือเป็นชื่อยี่ห้อเขา
อ๋อ
อ่าอารมณ์เหมือนพาราเซตามอล
คือยี่ห้อเหรอ
ใช่คือยี่ห้อซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้มีแค่
หนูเพิ่งรู้
Thermage เครื่องเดียวนะที่ทำอย่างนั้นได้
อืม
ยังมีพวกอะไร Oligio
ไม่รู้จัก
อ่าลองไป search อาจจะเจอเช่น Tenterma หาดูข้างหลังอ่าอย่างเงี้ยเครื่องเนี้ย Tenterma เนี่ยมียี่ห้อแปะอยู่ไหนเปิดขึ้นมาดูซิอ่าเห็นป่ะเนี่ยอันนี้เครื่องเกาหลีเหมือนกันแต่ว่า Thermage เป็นเครื่องของอเมริกาพวกเนี้ยคือจะมีการแปะสื่อไว้ข้างหลังแล้วก็จะมีไฟฟ้าขั้วลบอะวิ่งมาหาขั้วบวกที่หัวทำให้เกิดความร้อนตรงผิวเป็นวงกว้างงั้นไอ้หัวพวกเนี้ยมันจะทำให้ไขมัน
อื ม
burn ได้ด้วย
อืม
แต่เจ็บนะต้องแปะยาชาหรือไม่ก็ฉีดยาชาด้วยอันนี้คือพวกกลุ่มอุณหภูมิที่ใช้พวกแบบ monopolar อาร์ เอฟ กลับมาพวกสาย
อืม
HIFU บ้างบางคนชอบพูดว่า Ulthera ดีกว่า HIFU เคยได้ยินคำนี้ไหม
ไม่เคยแต่หนูเคยทำ Ulthera ครั้งหนึ่ง
เคยทำเหมือนกัน
แต่ว่าหนูไม่รู้สึกอะไรเลย
มันอยู่ที่การเซตเครื่องด้วยจะบอกว่าในมุมของพี่
แล้วโคตรเจ็บเลย
ในมุมของพี่นะในมุมของพี่ก็คือไม่ว่าจะเป็นอาร์ Ultraformer ทั้งรุ่น สาม เอ็ม พี ที Liptera หนึ่ง Liptera สอง หรือว่า
อืม
Ulthera เองก็ตามทั้งหมดทั้งมวลพวกเนี้ยผ่านมาตรฐาน
ค่ะ
แต่อยู่ที่คุณหมอแล้วว่าคุณหมอเขา setting เครื่องนี้หรือเปล่าอุณหภูมิในการยิงให้เกิดคอลลาเจนอ่ะมันต้องอยู่ที่อุณหภูมิ หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศา
โอ้ร้อนนะนะ
อ่าเราร้อนอยู่แล้วดังนั้นการเซตพลังงานสำคัญมาก
ค่ะ
ดังนั้นบางทีที่ตั้งพลังงานเบาเกินไปแล้วอุณหภูมิมันไม่ถึงคอลลาเจนก็ไม่ถูกกระตุ้นสร้างแต่ถ้าเกิดปรับแรงเกินไปก็จะ
อ่า
burn
อ่าหน้าไหม้
อ่าหน้ามันจะไม่ได้ซึ่งมันก็มีเคสตัวอย่างครับอ่ะพี่ให้ดูอันนี้คือตัวอย่างของคนที่ยิงหัวแรงแต่ว่าวางหัวไม่แนบความร้อนอ่ะมันก็จะออกเป็นจุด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 เห็นไหมเป็นจุดไข่ปลาตามรูปเลยที่อยู่บนหน้านะครับอันนี้ก็สามารถเกิดขึ้นได้ในกรณีที่วางหัวไม่แนบเกินไปแต่ยิงแรงอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเรากดหัวแรงเกินไปก็ทะลุไปโดนกล้ามเนื้ออีก
อืม อายา
แปะยาชาแปะยาชาไหมวันนี้ แปะยาชาดีไหม
มันเจ็บไหมคะ
เจ็บอยู่แล้วยิงพวกนี้ยังไงก็ต้องเจ็บ
เจ็บก็แปะก็ได้
แต่ไม่ช่วย
จริงเหรอ
อ่าเฉลยวันนี้ทำไมถึงไม่ช่วยยาชาอันนี้ก่อนผิวเรานะครับขึ้นจากตรงนี้ครับจากผิวชั้นนอกสุดนะครับ epidermis dermis subcutaneous เห็นป่ะลงมาถึงชั้น SMAS ข้างล่างปกติเป้าหมายในการยิงยกหน้าของเราอ่ะคือชั้น SMAS
อ่ะ
SMAS ว่าง่ายๆคือเป็นชั้นที่อยู่ระหว่างกล้ามเนื้อกับไขมันนะลึกนะแต่ชั้นที่มีเส้นประสาทของเราในผิวนะอยู่สองชั้นคือมี dermis หนังแท้ข้างนอกห่างจากผิวแค่ประมาณแบบหลักมิลลิเมตรอ่ะ
อ่า
หนึ่งมิลแรกก็คือเจอผิวหนังแท้ละส่วนกล้ามเนื้อจะลึกลงมาข้างล่างแบบระดับเกินแบบเป็นหลักเซนติเมตรลงไปอ่าหรือบางตำแหน่งเช่นหน้าอย่างเงี้ยอาจจะแค่แบบครึ่งเซนก็ถึงกล้ามเนื้อแล้วดังนั้นยาชาเวลามันลงอ่ะมันลงได้แค่ชั้นหนังแท้
ค่ะ อ๋อก็คือแค่มิลลิเมตรต้น
ใช่มันจะลงไปถึงข้างล่างแต่เรายิงอ่ะเรายิงทะลุไปถึง สี่จุดห้า มิลลิเมตรเพราะว่าอย่างที่หัวพวกเนี้ยเห็นบอกว่ามันก็จะมีตัวเลขเขียนอยู่ว่า สี่จุดห้า มิลลิเมตรเห็นไหมจะมีหัวบอกอยู่นั่นหมายความว่ามัน
ๆเมื่อกี้ก็คือลึกลงไป สี่จุดห้า มิลลิเมตร
ใช่มันยิงทะลุไปแบบแตะๆกับกล้ามเนื้อแล้วดังนั้นถึงบอกว่า
ว้าว
สี่จุดห้า จริงไหมคำตอบคือไม่เพราะอะไรถ้าสมมุติเรากดหัวแรงเกิน
มันก็ลึกลงไปอีก
มันก็จะลึกไปอีก
เออ
แล้วลึกเกินกว่าชั้น SMAS ที่มันไม่มีเส้นประสาทอะจะไปเจออีกชั้นหนึ่งที่มีเส้นประสาทก็คือชั้นกล้ามเนื้อนั่นเอง
อ่า อ่า
อ่าเราก็เลยรู้สึกจี๊ดที่อยู่ข้างในอ่าเห็นป่ะดังนั้นถึงบอกว่าเครื่องอ่ะเครื่องเดียวกัน
ค่ะ
พลังงานอาจจะเซตเหมือนกันแต่ถ้าเกิดหมอลงน้ำหนักมือหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่เท่ากันก็มีโอกาส
ก็อยู่ที่ความชำนาญของคุณหมอ
ใช่หรือบางคนชั้นไขมันสูงทำไม HIFU อย่างเงี้ยถึงไม่ค่อยแนะนำในคนที่มีไขมันที่แก้มเยอะเพราะว่าเวลาทำแล้วอ่ะชั้นไขมันมันหนาไขมันจะอยู่ถึงก่อน SMAS ที่พี่บอก
เออลงไปไม่ถึง
ใช่อาจจะลงไม่ถึงเลยทำให้ต้องกดมือเพิ่มคำถามคือหมอจะรู้ไหมว่าต้องกดแรงแค่ไหน
หนู
มันเลยเป็นข้อได้เปรียบของ Ulthera ไง
แต่หนูว่าตอนที่หนูทำ Ulthera ตอนนั้นอะ <laughs> หนูอะอ้วนแบบว่ามันไม่ได้อ้วนขนาดนั้นหรอกแต่คือแก้มมันป่องแล้วมันมีไขมันว่ามันลงไปไม่ถึงแน่เลย
อ่า แต่ต้องควรถึงเพราะว่าถ้าเกิดเป็น Ulthera จริงคุณหมอจะมีหน้าจอให้ดูนี่คือข้อเด่นของ Ulthera นะ Ulthera มีหัวใหญ่เป็นหัวแบบนี้ก็จริงแต่ว่าเขามีหน้าจอหน้าจออ่ะมันจะทำให้เราเห็นเลยว่าเวลาเรากดหัวลงไปอ่ะยิงแล้วลงถึง
อืม
SMAS จริงหรือเปล่าดังนั้นอ่ะมันเป็นจุดเด่นมากนะว่าไม่ว่าหมอจะกากแค่ไหนเขามีหน้าจอดูเขาควรยิงได้ถ้าเกิดยิงแล้วยังไม่ได้อีกควรควรไปเรียนใหม่อ่าเพราะมันมีหน้าจอนึกออกว่าขนาดชั้นไขมันเราหนามันจะรู้เลยว่าต้องกดแรงแค่ไหนเพื่อให้มันลงถึง
อืม
SMAS
แต่ว่ามันอาจจะแบบว่ามองเห็นไม่ชัดเพราะว่าแก้มเราป่อง
เฮ้ยไม่เกี่ยวอัลตราซาวด์มันทะลุทะลวงอยู่แล้ว เห็นป่ะนี่งั้นอัลตราซาวด์ยังซาวหัวเด็กในท้องได้เลยทำไมมันจะซาวผิวไม่ได้ดังนั้นมันควรจะยิงโดนดังนั้นถึงบอกว่าไม่ว่าจะเป็นคลินิกไหนก็ตามถ้าเป็น
อ่าใช่ใช่ใช่ อ่า
Ulthera เขาถึงให้เคลมว่ามั่นใจได้ว่าจะยิงได้ผลเพราะเขามีหน้าจอให้ดูแต่มันก็มีข้อเสียอยู่ก็คือมันเข้าไม่ได้ทุกที่เช่น
อ่า
ซอกเหนียงมุมปากใต้ตาหน้าผากอะไรอย่างเงี้ย Ulthera เขาอะหัวมันใหญ่เวลาวางอะเสียงมันออกตามแนวพวกนี้ใช่ไหม
อ่า ค่ะ
ถ้าวางแล้วมันไม่แนบอะมันก็จะโดนผิวข้างนอกมันก็จะไหม้
อ่า
เช่นสมมุติเราจะยิงช่วงโซนหน้าผากอย่างเงี้ยเห็นบอกว่าหัวลอย
อ๋อใช่ใช่ใช่เพราะมันเป็น
เนี่ย
curve
เออมัน curve ถูกต้องกระดูกโหนกแก้มทำไมเขาไม่ยิงกันเพราะมัน curve
อ่า
ตามซอกกระดูกตรงนี้มันวางลำบากเพราะอะไรมัน curve และนี่คือข้อเสียของ
อ๋อใช่
Ulthera เขาแต่เขามีข้อดีของเขาไงก็เลยมีรุ่นใหม่ๆออกมาเช่นแบบพวก
อ่า
Ultraformer Riptera อะไรพวกนี้ซึ่งไอ้พวกเนี้ยมันก็จะมีข้อดีข้อเสียไม่เหมือนกันข้อเสียคือไม่มีหน้าจอนั่นหมายความว่าหมอต้องชำนาญแล้วแต่ถ้าเกิดพวกพี่ยิงกันมาหลักพันเคสหมื่นเคสแล้วพี่คงไม่ดูจอแล้วนึกออกใช่ไหมมันก็พอรู้ประสบการณ์แล้วแหละ
อ่า อืมใช่ใช่เพราะว่าแบบ experience เยอะ
อ่าถูกนั่นเขาเลยทดแทนด้วยการมีหัวใหม่ขึ้นมาอย่างของเครื่องพี่อย่างเงี้ยมันก็จะมีหัวปากกาเป็นหัว pen type
อ่า
หน้าปัดเล็กลง
เอามีแบบลายกับเพน
ใช่แบบ pen อย่างเงี้ยก็คือสามารถเข้าซอกใต้ตาได้เห็นป่ะมันจะวางตามแบบหน้าผากอย่างเงี้ยต่อให้มันโค้งอ่ะแต่ว่ามันแนบ
อ๋อแต่มันแนบใช่ใช่ใช่
ใต้เหนียงเห็นป่ะสามารถช้อนเข้าไปข้างในได้ดังนั้นนี่คือข้อดี Ultraformer ก็พยายามพัฒนาเหมือนกันแต่ก่อนเป็นรุ่นสามก่อนรุ่นสามจะเป็นหัวลายเป็นลายเล็กๆเป็นหัวสองมิลลิเมตรขึ้นจอครับนี่เป็นหัวแบบนี้แต่ก็ยังเป็นลายนะยังเป็นเส้นๆอย่างนี้อยู่แต่แค่มันแคบลงแต่ก็ยังเข้าซอกเล็กไม่ได้อยู่ดีจนกระทั่งมี
อื ม
Riptera ออกมาตีตลาดในเกาหลีอ่ะพี่มีอยู่คลิปหนึ่งที่ไปทัวร์เกาหลีมาคลิปนี้ฮะเกาหลีนะเว้ยหนึ่งคลินิกอ่ะแม่งซื้อสองเครื่องนั่นหมายความว่าในขณะที่
อ๋อ
เอ็ม พี ที หรือ Ultraformer มีเครื่องเดียว
อ่ะหนูจำได้พี่ส่งให้หนูดูอยู่
อ่ะ นั่นหมายความว่าความนิยมของเกาหลีอ่ะเขาเทมาทางเครื่องนี้เยอะนี่คือบริษัทเกาหลีเหมือนกันเป็นคู่แข่ง Ultraformer เขาเพียงแต่ว่าการตลาดในไทยอ่ะเขาเล่น Ultraformer เยอะกว่า
อ่าใช่เพราะว่า
ก็แค่นั้นเองเป็นเรื่องของการตลาดนะอันนี้แต่
ไม่ว่าหนูจะแบบไปคลินิกไหนก็จะมีแต่ Ultraformer Ultraformer
คือพี่ไม่ได้บอกว่าเขาไม่ดีแต่เผอิญว่าไอ้เครื่องนี้เข้าไทยช้ากว่าแต่ถ้าเกิดนับที่เกาหลีอ่ะเครื่องนี้มีชื่อเสียงกว่าแค่นั้นเองก็อยู่ที่ตัวแทนไทยว่าเขาจะเอามาขายตอนไหน
อืม ค่ะ
อ่าแค่นั้นเอง Ultraformer ก็ดี
เราเน้นผลลัพธ์เนาะ
ถูกพี่ไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะสุดท้ายก็คือวัดอยู่ที่คุณหมอแหละว่าคุณหมออ่ะจับเครื่องนั้นแล้วใช้เป็นหรือเปล่าถ้าคุณหมอเซตเป็นรู้เครื่องอะไรเป็นมันก็ดี
อืม ค่ะ
ทีนี้ถามว่าอ้าวแล้วพวกเครื่องจีนนะที่พี่บอกว่ามันเป็น HIFU เป็นคลื่นเสียงปล่อยไปก็เครื่องจีนก็ได้ดิอย่าลืมเช็คหัวคือด้วยความที่หัวหน้าตาเครื่องอาจจะเหมือนกันก็จริงแต่ว่าหัวปล่อยความถี่ได้ตรงตามมาตรฐานไหมอ่าตัวมอเตอร์ข้างในปล่อยพลังงานจูลได้ตรงตามมาตรฐานไหมอ่ะใช่ดังนั้นหัวพวกนี้รู้ไหมว่าการยิงความลึก
อืม เขาขึ้นชื่อเนาะ
สี่จุดห้า มิลลิเมตรจะต้องปล่อยความถี่กี่เมกะเฮิรตซ์อันนี้ความรู้ทางวิศวกรรม
อ่ะฮะ
ซึ่งหมอหลายคนก็ไม่รู้และยิ่งคลินิกที่ไม่ใช่หมออีกแม่งยิ่งไม่รู้เลย
หนักเลย
อันนี้ว่าบางทีไปซื้อเครื่องจีนมาคุณได้แกะหัวตรวจสอบไหมพี่แอบให้ดู
ขายไม่ได้นะ
ดีดนิ้วปุ๊บ insert เห็นในรูปอ่ะอันนี้คือพี่แงะเครื่องเว้ยพวกพี่อ่ะคือพี่อย่างที่จะบอกทุกคนจะรู้มาว่าพี่เป็นวิศวะคอมมาก่อน
ค่ะค่ะ
ผู้บริหารพี่อีกสองคนก็เป็นวิศวะเหมือนกันวิศวะไฟฟ้ากับคอมด้วยเห็นป่ะดังนั้นภาษาวิศวะมันจะรู้เกี่ยวกับพวกกลไกอะไรพวกเนี้ยอยู่แล้วพวกพี่ก็แงะดูเช็คพี่เช็คกันหมดแล้วพวกเนี้ยว่าเฮ้ยหัวมันปล่อยพลังงานอะไรพวกในทำงานยังไงรู้หมดเออถึงขนาดแงะออกมาดูได้ทุกเครื่องอ่ะแต่ประกอบคืนได้นะไม่พัง
อ่าฮะ ค่ะ โอเคโอเค
อ่าดังนั้นน่ะพวก
ถ้าเป็นหนูก็น่าจะพังไปเลย
พวกพี่เลยสามารถเช็คได้ว่าเครื่องมันผ่านมาตรฐานหรือเปล่าดังนั้นเครื่องจีนหลายเครื่องที่พี่เคยแงะก็บอกว่าไม่ได้มาตรฐานครับหมายความว่าหัวปล่อยคลื่นไม่ตรง
อืม
ยิงแล้วมันก็เลยไม่ได้ผลอะไรอย่างเงี้ยบางทีหน้าตาก๊อปปี้เกรด
อ่า
A เลยเหมือนกันทุกอย่างแต่มันดูจากภายนอกไม่ได้ดังนั้นเจ้าของคลินิกที่ไม่ใช่หมอคุณอาจจะต้องเช็คตรงนี้ให้ละเอียดกระทั่งหมอกันเองอ่ะที่ไม่ได้มีความรู้วิศวกรอ่ะบางคนก็
เสียตังค์ฟรี ยังยังต้องเช็คเลยนะ
เออเลยบอกว่าทำไมอ่ะเขาต้องให้เครดิตกับพวกบริษัทพวกนี้ที่เขามีชื่อเสียงแล้วเพราะว่าเขาอ่ะ
มั่นใจได้
มั่นใจได้อ่าประมาณนี้แต่ก็ไม่ได้พูดเชียร์ยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวนะหมายความว่าพี่พูดถึงทุกยี่ห้อที่พูดมาเมื่อกี้
อืม อืมเอาขอแค่เป็นแบบของแท้
ผ่านมาตรฐานแล้ว อ่าถูกแต่เครื่องอื่นถ้าจะคุณมาเปิดตัวในไทยก็พิสูจน์ตัวเองอ่าพิสูจน์ยังไงก็ได้ว่าคุณได้ตรงตามโปรโตคอลตามมาตรฐานอ่าตรงสเปคอ่ะว่าง่ายๆ
อืมอืม ค่ะ
ถ้าตรงสเปคหมอฝีมือได้ยิงได้ผลอยู่แล้วทุกเครื่องนะครับดังนั้นถ้าเกิดอย่างพี่พี่จับได้ทุกเครื่องอยู่แล้วเพราะว่าพี่เข้าใจการทำงานของทุกเครื่องอ่าพี่แต่ว่าพี่ซื้อตัวนี้มาเพราะว่าพี่ต้องการหัวเล็ก แค่นั้นเอง
อ๋อหัวเพนที่จะจะได้เข้าได้ทุกซอกทุกมุม
อ่า ณวันนั้นที่พี่ซื้อมา เอ็ม พี ที ยังไม่ออก
อ่า
ด้วย เอ็ม พี ทีก็มีหัวปากกานี้นะ
ค่ะ
ออกตามอีนี่แหละออกมาสู้กันเออแต่ก็อย่างที่บอกเกาหลีก็ไม่ทันแล้วเพราะว่าใครที่ออกก่อนก็ได้เปรียบก่อน
อ๋ อ ใช่
อารมณ์เหมือน Thermage อะทำไมเขาไม่ได้ชื่อยาวเพราะว่าเรียก Thermage มันสั้นกว่า
แล้วคนจำ
คนก็เลยจำภาพจำพอมีเครื่องใหม่ขึ้นมามันเลยติดตลาดยากขึ้น
แล้วประเด็นคือหนูคิดว่ามันคือแบบระบบ
อ่า
ไม่รู้ว่าเป็นยี่ห้อ
มันเป็นชื่อยี่ห้อนึกถึงเลยมาม่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปซื้อจากเกาหลีมาเราเรียกอะไรภาษาไทย
อ่า มาม่า
เกาหลี
มาม่าเกาหลีอ่าใช่
มาม่าเกาหลีทั้งที่ที่ประเทศเกาหลีไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับบริษัทมาม่าเลยเข้าใจใช่ป่ะทำไมไม่เรียกไม่ไม่เรียกยองเกาหลีอ่ะ
อืม ภาพจำ
เออหรือเรียกว่าไวเกาหลีอย่างเงี้ยเพราะว่าอะไรมันเป็นแบรนด์ที่มาเปิดก่อน
อืมใช่
เออมันก็เลยติดชื่อติดหูไปแล้ว
อืม
อ่ะประมาณนี้นะฮะทีนี้เราจะมาแก้ของเจนกันก็คือเรื่องแก้มห้อยคือเขาห้อยไม่เยอะเว้ยเอาจริงคือปัญหาถือว่าน้อยมากๆในมุมพี่นะเพราะด้วยอายุยังไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นตรงเนี้ยจริงๆแล้วว่ายิงช็อตไม่ต้องเยอะหรอกผู้หญิงโดยปกติแก้มอ่ะเขายิงกันอยู่ที่ประมาณสามร้อยช็อตแต่ของเจนพี่คิดว่าอาจใช้ไม่ถึงเพราะอะไรหนึ่งตัวเขาเล็กสองปัญหาไม่เยอะและสามตัวหน้าปัดของหัว Ripera มันค่อนข้างกว้างแล้วก็ใหญ่กว่าของเครื่องอื่น
อ่า
มันก็เลยทำให้ช็อตในการใช่พื้นที่มันกินเยอะกว่าเลยทำให้ช็อตอะยิงจบเร็ว
กินพื้นที่ได้เยอะ ค่ะ
งั้นนึกบอกว่ามาตรฐานอาจยิงเครื่องอื่นสักสามร้อยช็อตเครื่องนี้อาจจะสักสองร้อยช็อตก็ได้
ว้าว
เดี๋ยวลองดูว่าถ้าพี่ยิงเนี่ยเต็มๆแต่พี่จะไม่นับช็อตนะพี่จะไม่มีการกำหนดช็อตก่อนว่าต้องยิงกี่ช็อตเพราะแต่ละคนพื้นที่หน้าไม่เท่ากันเว้ย
ค่ะ อืม
แล้วแกรู้ได้ไงว่าเขาต้องยิงกี่ช็อตถ้าสมมติแกขายมาแล้วสามร้อยหน้าเล็กแค่เนี้ยแล้วยิง
จริง ไม่ถึง
หมดแล้วอ่ะยิงหมดแล้วช็อตเหลือทำไงถ้ายิงซ้ำเดี๋ยวก็เสี่ยง burn อีก
อ่าใช่ใช่
อ่าหรือว่าคุณจะขี้โกงคนไข้ด้วยการปรับพลังงานน้อยๆคือสูตรมันมีตายตัวแล้วทางฟิสิกส์เว้ยคือมันเป็นการคำนวณพลังงานความร้อนต่อหนึ่งหน่วยพื้นที่
อืม
ดังนั้นมันมีค่าการคลายตัวของความร้อนอีกว่าถ้าเกิดเรายิงพลังงานอย่างเช่นโปรโตคอลเกาหลีกับไทยไม่เหมือนกันนะ
ค่ะ
โปรโตคอลไทยของพี่อ่ะพี่เน้นยิงแรงไปเลยแต่ยิงรอบเดียวให้พลังงานมันถึงไปเลยแต่อาจจะรู้สึกเจ็บหน่อยเพราะว่ามันมันวูบขึ้นมาเลยทีเดียวนึกออกใช่ป่ะแต่ของเกาหลีอ่ะเขาจะเน้นการเป็นยิง
อืมอืมอืม อ่าอ่าอ่าค่ะ
double shot ก็คือยิงสองรอบ
อ่า
แต่ปรับพลังงานน้อยลงพลังงานที่ปรับพลังงานเข้าไปซ้ำสองจุดมันจะมีการอมความร้อนจากช็อตแรกก่อน
ค่ะ
แล้วพอยิงซ้ำปุ๊บร่างกายมีการปรับตัวอุณหภูมิขึ้นมาแล้วระดับหนึ่ง
อืม
ทำให้มันชินอ่ะแล้วก็เพิ่มอีกนิดนึงเขาจะไม่เจ็บมาก
อ่าหนูเข้าใจแต่
อ่านึกนึกถึงเวลาเราลงออนเซ็นอ่ะถ้าเราสมมติเราเจออากาศหนาวๆปุ๊บแล้วเราลงออนเซ็นเลยแค่แตะปุ๊บเท้าอ่ะสี่สิบองศาร้อนไหมร้อนโคตรแต่ถ้าเกิดเราอ่ะค่อยๆไปอุณหภูมิน้ำที่ค่อยๆอุ่นขึ้นอุ่นขึ้นอุ่นขึ้น
ร้อน อุ่นขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะชิน
เราจะรู้สึกชินแล้วก็ไม่ทรมาน
อ๋อมันก็จะเจ็บน้อยลง
ดังนั้น ใช่นั้นหลักการของเกาหลีกับของโปรโตคอลไทยอ่ะที่ของพี่ทำเองอ่ะน่าจะมีพี่คนเดียวแหละพี่คุยกับหมอคนอื่นแล้วเขาไม่มีใครยิงแรงเหมือนพี่เออ
แล้วแล้วผลลัพธ์มันเหมือนกันไหมคะ
เหมือนกัน
อ่า
ผลลัพธ์เดียวกันแต่ต่างที่จำนวนช็อต
อ่า
ดังนั้นถามว่าคนไข้เลือกได้นะว่าจะยิงช็อตเบาแต่สองรอบแล้วเอาไม่เจ็บหรือจะยิงรอบเดียวแล้วเจ็บๆไปเลยแล้วจบต่างๆกันครึ่งต่างๆครึ่งนึงนะเพราะถ้าเกิดสมมติยิงเจนวันนี้สามร้อยช็อตถ้ายิงโปรโตคอลเกาหลีคือหกร้อยเสียเงินเพิ่มเท่าตัว
เจ็บแต่จบ อ๋อ
แล้วแต่พี่ให้อิสระคนไข้เลือกอยู่แล้วแต่ตามหลักการคือประมาณนี้เห็นว่าสมมติเรายิงไปรอบแรกอะช็อตแรกอาจจะขึ้นมาสักประมาณสี่สิบห้าองศาแล้วพอยิงรอบสองปุ๊บถึงค่อยขึ้นไปประมาณ
เจ็บแต่จบดีกว่าค่ะ
หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศาเห็นป่ะมันค่อยๆ step step
อืม
แต่ถ้าเกิดผิวเราอย่างเงี้ยมันถึงปุ๊บยิงปังขึ้นเจ็ดสิบเลยมันก็รู้สึกมากเป็นธรรมดาอยู่แล้วแค่
หนูจะตายไหม
ไม่นะเท่าที่พี่ยิงก็คืออย่าลืมว่าพี่ยิงในชั้น SMAS ที่ไม่มีเส้นประสาทอยู่แล้ว
อ๋อใช่ใช่
ดังนั้นน่ะคำว่าอุณหภูมิความร้อนที่รู้สึกอ่ะมันควรจะเป็นความร้อนที่แผ่จาก SMAS อ่ะลงไปถึงกล้ามเนื้อข้างล่างถึงค่อยรู้สึกมันจะไม่ใช่เป็นการยิงสายกล้ามเนื้อแบบเปรี้ยงโดยตรงถ้า
กล้ามเนื้อ แต่มันเป็นความรู้สึกที่แบบแค่ร้อนเพราะว่าถ้า
มันทนได้เว้ยคือมันแค่รู้สึกเฉยๆทั้งนั้นถ้าเกิดพี่ยิงแล้วพี่กดแรงไปแล้วเข้ากล้ามเนื้อเลยไอ้นั่นเจ็บชัวร์สะดุ้งแน่นอนหรือยิงเข้ากระดูกและที่คนบอกยิงแล้วเสียวฟัน
ใช่ อันนั้น ตุย อ่ะ
อ่า
เฉียวฟันด้วยเหรอ
ถ้ายิงโดนกระดูกแต่พี่ไม่ยิงอยู่แล้วนึกออกป่ะพี่หลบพี่หลบให้อยู่แล้วเพราะว่าอะไรเสียงมันคือคลื่นเสียงเสียงผ่านของแข็งได้ดี
ค่ะ อ่าใช่
มันก็จะมีรากฟันอยู่ตรงนี้มันก็วิ่งที่รากฟันได้มันก็เลยรู้สึกเสียวฟัน
อ๋อ ช่วงนี้ฟันผุด้วย
ก็ไม่ควรยิงนะฮะจริงๆแล้วก็คือตรงนี้ควรจะเว้นไว้ปกติไม่มีประโยชน์ในการยิงอยู่แล้วพี่จะขับมายิงข้างบนเลย
อ๋อจอ
อืมไม่ควรยิงจอประมาณนั้นป่ะเดี๋ยวเราไปดูของจริงดีกว่าว่ายิงแล้วเป็นยังไงครึ่งหนึ่งฮะ
เดี๋ยวกัน
เสร็จแล้วครึ่งหนึ่ง ให้ดูช็อตก่อนซูมมาเห็นไหมว่ายิงอ่ะไปแค่เท่านี้
เจ็ดสิบแปดช็อต
เจ็ดสิบแปดช็อตประกอบด้วยความลึก สี่จุดห้า สามสิบเจ็ดช็อต สามจุดศูนย์ นะทั้งหมด สี่สิบเอ็ดช็อตอันนี้คือยิงตามพื้นที่หน้าจริงไม่ได้มีการแบบคำนวณมาก่อนว่าเอ๊ะจะต้องเท่าไหร่เท่าไหร่เพราะว่าหน้าแต่ละคนมันไม่เท่ากันอยู่แล้ว
อืม
เท่ากับว่ายิงถ้าเกิดลงกันอ่ะข้างเจ็ดสิบแปดใช่ไหมตีก็แปดสิบแล้วกัน
ค่ะ
สองข้างก็คงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบ
อ่า
ถือว่าช็อตน้อยมากเลยนะแล้วดูผลลัพธ์กันอ่ะอ่ะเห็นหน้าตรงไหมว่าหน้าทางด้านขวาที่เรายิงไปอ่ะแก้มอ่ะมันจะตอบเข้าไปเลยอันนี้คือตอนทำหน้าเฉยนะให้ลองยิ้มเห็นป่ะเวลายิ้มอ่ะก็จะยิ่งเห็นชัดว่ากรอบอีกข้างอ่ะมันยกขึ้นไปคราวนี้ลองค่อยๆยิ้มแล้วอ้าอ้าปากนิดนึงอ่ะเห็นป่ะเวลาอ้าปากคือจะเป็นตำแหน่งของกระเป๋อแก้มที่จะปูดเยอะที่สุดนะครับถ้าเกิดมันมีกระเป๋อห้อยออกมาตอนอ้าปากจะเห็นชัดมากเห็นป่ะ ถ้าอ้าปากแบบนี้เป็นการตรวจสอบนะครับว่าเรายิง HIFU แล้วมันยกหรือไม่ยกนะนี่ครึ่งหนึ่งเห็นกันจะจับเลยเดี๋ยวทำอีกครึ่งหนึ่งกันซึ่งใช้ช็อตน้อยมากเท่านี้นะ ถือว่าน้อยนะ อันนี้เสร็จแล้วสองข้างนะครับอ่ะเวลายิ้มนี่เห็นป่ะเวลายิ้มมันจะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าแก้มสองข้างตรงเนี้ยขนาดวัดจากมุมปากเข้าไปอ่ะจะแคบลงนะครับลองยิ้มอ้าปากนิดนึงอ่ะเห็นไหมจากตอนแรกอ่ะจำได้ป่ะว่าตรงเนี้ยที่เรายิ้มแล้วอ่ะมันเป็นกระเป๋อห้อยๆออกมาตอนเนี้ยได้หายไปแล้วเนี่ยขึ้นภาพ before after เทียบเทียบไปเลยนะครับตอนครึ่งหน้าใช่ไหมซึ่งทั้งหมดเนี่ยเราใช้ช็อตไม่เท่ากันนะเราใช้ช็อตไปทั้งหมดเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบช็อตคือเราจะยิงข้าง ซ้ายของน้องอ่ะเยอะกว่าปกติประมาณ แปดสิบช็อตได้ อีเนี่ยที่เป็นร้อยๆอ่ะต้องหารสิบเจ็ดนะ เพราะว่ามันคือหัวปากกานะครับ มันไม่ได้ใช้หัวแบบแบบเนี้ยเป็นปกตินะสำหรับเครื่องรุ่นใหม่ๆอ่ะอย่างพวก Ultraformer เอ็ม พี ที นะครับก็จะมีหัวปากกาลักษณะแบบนี้เหมือนกัน ซึ่งมันสามารถจะช่วยเก็บตรงนี้ได้ ความรู้สึกหัวปากกาเป็นไง ถ้าเทียบกับไอ้หัวใหญ่
ไม่เจ็บเลยสักนิดแบบว่ามันมันเหมือนว่าพอยิงลงไปแล้วมันไม่ได้แบบเหมือนเข็มจิ้มอะแต่มันเหมือนแบบว่ากระจายปะ
อ่าอ่า
ใช่ไหมแบบฟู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 อย่างเงี้ยอืมแล้วพอยิงเสร็จแบบครบเลยรู้สึกแบบตึงขึ้นมาทันที
ประมาณนี้วันนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวมันจะค่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
นี่แค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหรอเนี่ย
ใช่โดยประมาณฉะนั้นเห็นว่ามันไม่ไม่จำเป็นต้องใช้ช็อตเยอะยิงตามความเป็นจริงคนไข้มีปัญหาแค่ไหนก็ยิงแค่นั้นคุณหมอก็ควรยิงให้เป็นทุกเครื่องนะครับไม่ว่าจะไปอยู่คลินิกไหนเขาใช้เครื่องอะไรถ้าคุณหมอ setting เป็นอ่ะมันยิงได้ผลหมดแหละอ่าหลักๆก็คือเรื่องอุณหภูมิยิงให้อุณหภูมิอยู่ในจุด หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศาเกิดการสร้างคอลลาเจนและผิวกระชับแน่นอนใช้ของให้เคลียร์นะครับดูว่ามี bleb มีพวกถุงน้ำขึ้นตรงแก้มบ้างไหมสองข้างดูแล้วไม่มีก็แสดงว่าโอเคไม่เสี่ยง burn ผิวแดงเรื่อยๆกำลังดีอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า mild erythema ทางภาษาแพทย์นะครับอันนี้ก็คือถือว่าถึงจุด end point ละ
End point ละโอเค
สามารถใช่ก็คือไม่ต้องยิงมากกว่านี้แค่นี้พอแล้วก็ถ้าจะให้ยิงแบบตามสูตรจริงๆเลยนะที่แบบยิงแล้วกระตุ้นแบบอยู่ยาวๆกระตุ้นคอลลาเจนอ่ะมันจะคล้ายๆพวก Sculptra คล้ายๆพวก biostimulator ก็คือเอาอายุหารสิบแล้วก็ยิงจำนวนครั้งตามนั้นห่างกันหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนแล้วเว้นไปเลยประมาณเกือบสองปีสามารถเว้นอย่างนั้นได้เหมือนกัน
อ่า อย่างหนูตอนนี้สามสิบก็คือหารสิบก็เหลือสามก็คือเดือนนี้เดือนหน้าแล้วเดือนถัดไป
ใช่ ยิงวันนี้เดือนหน้าแล้วอีกเดือนถัดไป
แล้วหนูเว้นไปเลยสองปีหน้าหนู
ใช่
เรียว
ใช่สามารถทำงานได้เหมือนกันประมาณนี้ก็ถ้าใครมีปัญหาอะไรก็ลองทักถามพี่หมอดูทักมาในไลน์ก็ได้นะครับ ไลน์แอดอยู่ตรงนี้นะครับแอด zuzuclinic นะทุกสาขาใช้ไลน์เดียวกันทักมาได้ลูกศิษย์พี่หมอทั้งสองสาขานะครับทั้งอุดมสุขและทาวน์อินทาวน์ทำแบบนี้เหมือนกันทำได้เหมือนกับพี่หมอเป๊ะๆเพราะว่าสอนมันเองกับมือดังนั้นเราก็เหมือนสร้างโค้ดก๊อปปี้อ่ะเพราะว่าพี่ก็เริ่มเริ่มเหนื่อยละเริ่มรู้สึกอยากจะพักเหมือนกันใช่ก็เลยรู้สึกว่าถึงเวลาที่ต้องถ่ายทอดวิชาให้น้องๆและอะไรประมาณนี้ก็สอนไปหมดเปลือกเลยดังนั้นก่อนที่จะเปิดสาขาคือมั่นใจแล้วว่าสอนมันจนแบบทำได้เหมือนเราอ่ะก็สบายใจที่จะไปดูแลลูกค้าของพี่หมอได้ในมาตรฐานเดียวกันนั่นเองโอเคยังไงก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าได้ผลยังไงก็เดี๋ยวลองไปติดตามในโซเชียลของน้องเจนได้อะทิ้งโซเชียลหน่อยทั้งทางไหนบ้างนะ
ค่ะ งานเยอะลูกค้าเยอะ ค่ะ เอ่อ Facebook ปุญญนุชปิยภานีค่ะ ไอ จี Lady Jane X
อืมประมาณนี้ยังมี stream อยู่ไหมทุกวันนี้
ไม่ได้สตรีมแล้วค่ะเหนื่อย
ไม่ได้ stream แล้วอ่ะไม่เป็นไรก็ติดตามสองช่องทางนี้แล้วกันนะฮะน้องน่ารักไป follow กันได้ประมาณนี้โอเคครับงั้นพวกเราสองคนลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ
ฮีขอบคุณค่ะ โดยรวมประทับใจมาก บ๊ายบาย
ไปแล้ว